สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมคลื่น มุกดาหารนะครับผม วันนี้พาท่านผู้ชมมาเก็บดอกแคนะครับ ต้นค่อนข้างจะสูงนะครับ เราต้องตัดกิ่งลงมาแล้ววันนี้ เก็บดอกแคกันก่อนนะครับ เป็นอาหารอย่างหนึ่งนะครับ ค่อนข้างจะสูง ต้องปีนและตัดกิ่งลงมานะครับเพราะว่าจะให้ต้นเขาจะได้ไม่ต้องสูงมากมาย คราวต่อไปจะเก็บง่ายๆนะครับ ตามมาชมนะครับ อุปกรณ์เสริมนะครับในการเก็บดอกแคก็คือบันไดนะครับ เอาบันไดขึ้นไปพาดก่อนนะครับ ยังไงนะครับ จะตกหรือเปล่าไม่ทราบ ต้องไต่ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปต้นต้นดอกแคครับ ตัดกิ่งเขาลงมานะครับ ไงครับ จะได้แตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับจะได้เตี้ย นี่สูงไปนะครับ เก็บยาก <laughs> กินล้างกินผลาญนะครับกินทั้งกิ่ง <laughs> ค่อนข้างจะสูง โอ้ยหัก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  ครับ ลงแล้วลงมาแล้ว ดอกแคที่หักลงมานะครับเป็นกิ่งเลย ก็จะเอาทั้งยอดด้วย ยอดอ่อนนะครับ จิ้มน้ำพริกนะครับ ดอกเขา เราเป็นคนกินดอกนะครับ <laughs> ไม่ใช่ดอกกันกู้นะครับ เป็นดอกแคนะครับ มีดอกตูม ดอกที่บานแล้วเราจะไม่เอานะครับ เป็นอาหารชนิดหนึ่งครับ ประเภทผักนะครับ ประเภทผัก ดอกแคนะครับยอดมันด้วย จิ้มน้ำพริกนะครับ เฉาเร็วจัง เพิ่งจะหักลงมา เฉาซะแล้วนะครับ เก็บดอกแคครับ เก็บดอกแค ใส่เข่งเล็กๆ ลวกจิ้มน้ำพริกนะครับ อาหารไทยๆนะครับ <laughs> ยอดดอกแคสำหรับ ยุคปัจจุบันนะครับ เศรษฐกิจไม่ค่อยดี ยอด ของต้นไม้เนี่ยกินได้ครับ ยอดดอกแค นี่ครับ ได้แต่ยอดดอกไม่ค่อยเยอะนะครับ ดอกแคครับ ยอดอ่อนครับ ใบแก่ทิ้งไปนะครับ เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกนะครับ ท่านอาจจะเคยกินบางท่านก็ ไม่คุ้นเคยนะครับ ส่วนเครื่อง มุกดาหารก็คุ้นเคยอยู่นะครับ เพราะว่าเคยกินผัก เคยเป็นคนบ้านนอกมาก่อนนะครับ <laughs> ก็ รู้จักผักประเภทนี้ ครับ ยอดดอกแคนะครับ เลือกเอาใบแก่ออกนะครับยอดดอกแค เอางวงเขาออก ไม่ออกแล้วเขาจะขมนะครับ อาหารไทยๆนะครับ <laughs> กินผัก <laughs> ไม่หรูหรานะครับ กินดอกแค เออ อาหารบ้านๆครับ น่าจะอร่อยอยู่นะ นี่ยอดอ่อนนะครับ นี่ดอกนะครับ ได้แค่นี้ <laughs> เสร็จแล้วนะครับ เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกนะครับ ผมคลื่นมุกดาหารนะครับ <laughs> สวัสดีครับผม